สำนักข่าว AFP รายงานกระแสวิตกกังวลในประเทศอินโดนีเซีย หลังกระทรวงสาธารณสุขแถลงว่าตั้งแต่ต้นปี 2565 มีเด็กชาวอินโดนีเซียป่วยด้วยภาวะไตวายเฉียบพลัน ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับยาน้ำแก้ไข้หวัด หรือยาน้ำแก้ไอกว่า 320 คน ในจำนวนนี้ 195 คนเสียชีวิต และอีก 27 คนยังคงพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ด้านนายโมฮัมหมัด สยาริว โฆษกกระทรวงสาธารณสุขระบุอีกว่า ยอดเด็กที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมอยู่ที่ 133 ราย และไม่ถึง 3 สัปดาห์ก็เพิ่มมากกว่า 60 รายเป็น 195 ราย ทั้งนี้สำนักงานอาหารและยาอินโดนีเซียหรือ BPOM เพิกถอนใบอนุญาตผลิตยาน้ำแก้ไข้หวัดหรือแก้ไอของบริษัทผู้ผลิตยาในประเทศ 2 แห่ง จากการละเมิดมาตรการบังคับใช้ ภายหลังทางการประกาศห้ามจำหน่ายและห้ามออกใบสั่งยาน้ำเชื่อม รวมถึงยาน้ำทุกชนิด เนื่องจากต้องสงสัยว่ามีตัวยาที่ก่อให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันในเด็ก